สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะเมย์ยังทำชุดจากเศษผ้าอยู่นะคะ คลิปนี้เมย์ก็จะมาสาธิตวิธีการทำแพทเทิร์นชุดเดรสชุดนี้นะคะ เมย์ทำจากเศษผ้าค่ะ เรามาดูวิธีการทำแพทเทิร์นชุดเดรสสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ผูกที่ไหล่แบบนี้เลยค่ะ
เริ่มด้วย basic pattern แบบมีเกล็ดไหล่เกล็ดเอวนะคะ เมย์จะแปะลิงก์วิธีการทำ basic pattern ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังทำไม่เป็นเนาะ จากนั้นค่ะเมย์จะเอาเศษกระดาษมาต่อเป็นความยาวของกระโปรงนะคะ ตรงนี้ความยาวแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ใครอยากได้ยาวมากก็ต่อกระดาษลงไปยาวๆนะ เอาสกอตเทปแปะไว้ค่ะ จากนั้นเมย์จะวัดจากเส้นเอวลงไปเป็นความยาวของตัวกระโปรงของเมย์เมย์ทำไม่ยาวมากนะเพื่อนๆ 45 เซนค่ะ เราใช้เศษผ้านะ เราก็ต้องต่อผ้าเยอะขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆใช้กระโปรงแบบยาวๆนะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ ขีดความยาวของตัวกระโปรงค่ะ จากนั้นเราก็ขีดกลางหน้ายาวลงมาเลย ขีดเส้นตะเข็บข้างยาวลงมาค่ะ ถึงความยาวของตัวกระโปรง ตะเข็บข้างของชิ้นหลังค่ะ ก็ขีดยาวลงมาเลย ยาวต่อเนื่องมาเลยนะ มาดูกลางหลังค่ะ ขีดความยาวของกระโปรงนะคะ ให้สุด จากสะโพกล่างของชิ้นหลังนะเพื่อนๆเมย์ขีดตั้งฉากลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเมย์ขอตัดกระดาษส่วนเกินออกก่อนนะคะ จะได้ทำงานง่ายขึ้นเนาะ กระดาษมันแผ่นใหญ่อะเพื่อนๆ เมย์ตัดเส้นกลางหลังไปเลยนะคะ ตัดยาวขึ้นมาเลยค่ะ ตัดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหลัง ตัดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหน้า เรามาดูชิ้นหน้าก่อนนะคะ ตรงเกล็ดตรงนี้มันกว้างอยู่ที่3เซนเมลสูมันกว้างไปนิดนึงเมลจะแบ่ง1เซนนะคะออกมาค่ะ ตรงนี้เมลแบ่งครึ่งชิ้นนี้นะคะแบ่งครึ่งทำเกล็ดกว้างที่1เซนค่ะ เราย้าย1เซนมานะ ตรงนี้เราก็ขีดเส้นใหม่ ลบเส้นเก่าออกค่ะ ตรงเกล็ดกระโปรงไม่ใช้เต็มๆนะคะเมย์ไม่อยากเย็บ2เกล็ดที่กระโปรงนะ เมย์ก็จะขีดเส้นขึ้นมานะคะตรงตัวเสื้อเนาะแต่กระโปรงยังเกล็ดเท่าเดิม ตัดแยกที่เอวค่ะกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแยกไว้ก่อน จากนั้นมันก็จะมาตัดที่เกล็ดอกค่ะเพื่อนๆ ปิดเกล็ดไหล่ แปะสกอตเทปล็อกไว้ค่ะ จากนั้นเราเสื้อชิ้นหลังขึ้นมานะคะ เอาเส้นเอวของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาประกบกันให้เสมอกันนะเพื่อนๆ ไล่ตะเข็บข้างขึ้นไปค่ะ จนถึงเส้นรักแร้ พอได้แล้วนะคะเราจะแปะสกอตเทปล็อกไว้ก่อนค่ะให้ตะเข็บข้างมันติดกันแบบนี้นะ รอบเหนืออกของเมย์82 เซนเมย์หาร2ได้41นะคะเมย์วัดจากเส้นอกขึ้นไป7เซน จากนั้นก็จะวัดตรงนี้นะคะว่าได้เท่าไหร่ของเมย์วัดแล้วได้44เซน เมย์จะ44ลบ41นะคะก็จะเหลือ3เซนเนาะ แต่ว่าเมย์ขอเก็บนะคะตรงนี้2เซนก่อนค่ะ ตรงนี้1เซนแล้วก็ตรงนี้1เซนนะคะ พอเราเก็บได้2เซนละเมย์ก็โอเค เมย์ขอตัดแยกที่เอวก่อนนะชิ้นหลังค่ะ กระโปรงชิ้นหลังนะคะแยกไปก่อน จากนั้นเราก็จะมาปิดเกล็ดค่ะ ตรงนี้เราปิดไปเลยนะ อันนี้เราจะกันอ้านะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็จะปิดเพิ่มตรงนี้ด้วยค่ะ แปะสกอตเทปบล็อกไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาวาดรูปนะคะว่าตัวเสื้อของเราเนี่ยเราอยากได้รูปร่างลักษณะไหนใครอยากได้ประมาณหัวใจใครอยากได้เส้นตรงใครอยากได้เส้นโค้งตรงนี้ก็แล้วแต่จินตนาการ เพื่อนๆวาดตามชอบเลยค่ะของเมย์ก็จะขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเชื่อมมาหาด้านหลังค่ะ ใครอยากได้เว้าหลังมากน้อยอันนี้ก็ตามชอบนะคะเมย์อยากโชว์หลังนิดๆค่ะมันก็จะเปิดข้างหลังเยอะหน่อยนะตัวนี้ แล้วก็มาแต่งเส้นตามชอบค่ะ ของเมย์ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ พอเราได้เส้นที่เราต้องการแล้วนะเพื่อนๆเนื่องจากว่าข้างหลังมันเว้าเยอะเนาะเมย์ก็จะขอเก็บเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะตรงนี้ด้านข้างเก็บเป็นนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งเซนอะไรอย่างนี้นะ ลบเส้นที่ไม่ใช้ออกนะคะจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ด้านหลังเมย์ขอเก็บเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เก็บเพิ่มอีกประมาณ1เซนนะคะ พอเราได้แล้วก็ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ แพทเทิร์นตัวเสื้อได้แบบนี้ค่ะ แพทเทิร์นทั้งชุดก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทั้งเสื้อและกระโปรงค่ะคลิปต่อไปเรามาตัดเย็บกันค่ะ
แพทเทิร์นชุดนี้ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นแบบสายเดี่ยวง่ายๆนะคะ เข้ารูปนะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากตัดเย็บเรามาตัดเย็บกันค่ะ ส่วนคลิปนี้ใครดูแพทเทิร์นแล้วงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมค่ะเมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ